สกุลเงินตัวใหม่ที่มาแรงไม่แพ้คริปโตเลยนะคะ นั่นก็คือความรู้ค่ะ อย่างที่ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า knowledge is the new currency ความรู้เนี่ยเป็นสกุลเงินใหม่เลยนะ ที่ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึงวันละหนึ่ง billion dollars นะคะ หรือว่าเป็นหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็มีคอร์สมีอะไรต่างๆออนไลน์นะคะ ให้เขาได้เข้ามาเรียน บางทีการศึกษาในโรงเรียนบางทีอาจจะนานเกินไปนะคะ อย่างเรียนมหาลัย สี่ ปีนะคะ กว่าจะจบกว่าจะได้ออกมาทำงาน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ self education หรือว่าการที่เราจะเรียนศึกษาหาความรู้เองเนี่ยเป็นอะไรที่มาแรงมากๆเลยนะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง billion dollars นะคะ หรือว่าหมื่นล้านบาทนะ อันนี้ Anthony Robbins พูดเองเลยนะคะ ครูณิชาได้ยินข่าวนี้ก็เลยรีบเอามาบอกนะคะว่า วันนี้ทุกคนมีความรู้ มีประสบการณ์ มีทักษะที่เราจะสามารถเอามาทำเงินได้นะคะ โดยการที่เราเอามาสอนสามารถที่จะออกมาสร้างตัวตนนะคะในออนไลน์ ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ครูเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินมาแล้วนะ ใครที่กำลังมองหาสิ่งที่อยากจะทำออกมาสอนทักษะความสามารถที่เรามีจะย่นระยะเวลาให้กับหลาย ๆ คนได้ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราย้อนเวลาได้ ไปคุยกับตัวเราเองที่อายุ ยี่สิบ ปี คุณคิดว่าเรามีอะไรจะบอกน้องคนนั้นบ้าง <laughs> รับรองว่าเยอะมากมายใช่ไหมนี่คือการที่เราใช้ประสบการณ์ของเราไปสอนคนอื่นนะ เพื่อที่จะย่นระยะเวลาของเขานะคะ แน่นอนว่าเราผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ แล้วเราใช้วิธีไหนนะที่เราผ่านตรงนั้นมาได้ ยกตัวอย่างนะมีหลายคนที่ครูณิชาเคยเห็นนะคะ เขามีปัญหาเรื่องน้ำหนักใช่ไหมแล้วเขาก็ทำทุกวิถีทางนะคะ จนเขาสามารถทำได้ แล้วเขาก็ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือหุ่นดีสุขภาพดีขึ้นใช่ไหม แล้วเขาเนี่ยออกมาสอนคนว่าเขาทำยังไง เขาใช้วิธีไหนนะคะ รับประทานอาหารยังไง ออกกำลังกายยังไงทำให้หลายๆ คนประหยัดเวลาไม่ต้องไปลองผิดลองถูก มีอะไรอีกตัวอย่างอ่าเอาง่ายๆก็แล้วกันนะ อย่างการทำไข่เจียวนะคะ มีใครรู้บ้างว่าเราต้องใส่อะไรทำให้ไข่เจียวมันฟูเวลาที่เราทอดนะคะ หลายๆ คนก็ไม่รู้ใช่ไหมก็ลองทำไปเลยนะใช้ประสบการณ์ของตัวเอง ลองเจียวไข่ไปหมดไปเป็นหลายแผงนะคะ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้มีคนที่รู้ว่าไข่เจียวทำยังไงให้มันฟูนะคะ วิธีของครูณิชานะก็คือบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะ ในไข่เจียวเอาไปทอดมันก็จะฟูใช่ไหมคะ นี่คือการประหยัดเวลา save เวลาช่วยคนแก้ปัญหาที่คุณผ่านมาแล้วนะคะ แล้วคุณมีวิธีแก้ใครที่อยากจะมาตามกระแสนี้นะคะ ครูเอากระแสมาบอกจากอเมริกาเลยทีเดียวนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะลังเลไม่กล้านะคะ วันนี้ครูมายืนยันให้นะว่า การที่ออกมาสอนจะทำให้เราช่วยเหลือผู้คนได้แล้วที่สำคัญสร้างเศรษฐกิจของตัวเองได้นะคะทำเงินได้ในออนไลน์ร่ำรวยขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้จากที่บ้านมีอิสระมากๆเลยนะคะครูมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาหลายๆ คนแล้วนะคะว่า อะไรที่เหมาะกับเขานะคะในการทำออนไลน์ แล้วก็ให้ดูวิว นี่คือวิวหลังบ้านครูณิชานะหิมะเพิ่งตกนะคะ จากอเมริกานะคะ ทักทายทุกคนค่ะขอให้ทุกคนได้เจอกับสิ่งที่รักที่ชอบนะคะ มี passion อยากทำแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างเต็มที่จุดมุ่งหมายของเราที่เกิดมาในโลกนี้นะ ก็คือการที่เราจะมาหา best version of ourselves นะคะ มาเป็นตัวเราที่ดีที่สุด การที่จะเป็นตัวเราที่ดีที่สุดคือเราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยศักยภาพที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye.